เอาละครับกราบสวัสดีทุกท่านนะฮะก็อยู่กับผม เอส เอส ศูนย์ Return ก็วันนี้ เราก็มี command มารีวิวอีกแล้วนะฮะ แหมห่างหายกันไปนานกับการรีวิว command โอเคก็ วันนี้ก็เอาใจสาวกคนชอบ Star Wars นะฮะ ก็กับ command Star War โอเคไม่พูดมากนะฮะเพราะเนื่องจาก command นี้มัน ใช้ทั้งหมดห้า command ด้วยกัน นะครับใช้เยอะมาก รูปแบบที่ได้มาก็จะประมาณนี้ ประมาณเนี้ย อ่า อันนี้นะฮะ แต่อย่าเพิ่งหาว่าไร้สาระนะก็ ขออนุญาตเฮ้ย สิบ อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ command เก่านะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูความอลังของมัน ไปไกลๆก่อน โอเคน่าจะไกลพอนะฮะก็ ตั้ง command นะฮะแต่ว่าขอย้ำว่าอันนี้เล่นในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบจุดสอง นะ ใช้ถึงห้า command นะส่วนลิงก์ก็เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้ description โอเคมา เดี๋ยวเราจะทำการก๊อปไปก่อน ปึ๊บ อ่า ปึ๊บเปลี่ยนตัวนี้เป็น always active นะฮะ done อ่าโอเคมา ขออนุญาตก๊อปทั้งห้าอันก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สามละ ปึ๊บ สี่นะฮะ ปึ๊บ มาอันสุดท้ายปึ๊บ โอเค เมื่อเราได้อย่างนี้นะฮะครบแล้วก็คลิกขวาเป็นป้าย นะฮะก็จะมี Darth Vader ขึ้นมา จากนั้นก็ ให้เราดาวน์โหลด Resource Pack นะฮะ เมื่อท่านดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ กด Exit นะฮะ ก็ กดเข้าไปที่ Resource Pack ใส่ไปเลย โอเค ใส่เสร็จแล้วนะฮะ ก็จะมีความอลังอยู่ในตัว อ่า เขาก็จะให้ตำราเรามาเล่มหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นการสอนใช้ อ่า เป็นประมาณนี้ นะครับ ส่วน <coughs> ของที่เราจะใช้กันก็ ตามกล่องนี้เลย เฮ้ย แต่มันมีกล่องเดียวอะ อ่า มาของที่เราจะใช้กันก็จะมี ตามด้านล่างนี้เลยนะฮะ นี้ไม่น่าเกี่ยวมั้ง โอเคมาดูตัวแรกกันก่อนเลย อาร์ ทู ดี ทู นะฮะ ใช้หนึ่ง redstone สาม iron หนึ่ง redstone iron แล้วก็ห้า blue รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ แม่ ความอลังของมันนะฮะ อือ ละเอียดยิบ ต่อไปเดี๋ยวเราขอทำการสร้างให้หมดก่อน แต่ละตัวเราต้องสร้างไกลๆนะ เพราะว่ามันมีความใหญ่เป็นในตัวมันเอง หนึ่ง redstone ห้า iron ห้า green หนึ่ง redstone ห้า iron iron ห้า green แล้วก็ สอง black หนึ่ง orange หนึ่ง orange นะฮะ ก็หนึ่ง เราดู อ่า นี่จะเป็นยานที่ Stormtrooper ใช้ขับไล่ล่าพวกเจไดนะฮะ อ่า ไง สวยไหม สุดยอด แต่มันจะมีการบั๊กอยู่เล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวบั๊กอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน หนึ่ง redstone ห้า iron ห้า red ห้า black หนึ่ง redstone นะฮะ ห้า iron ห้า red ห้า black ห้า red โอเค ถอยห่างออกมา อ๋อลืม อือหือ นี่นะฮะความอลังของมัน แต่มันติดดินนะ ก็ลักษณะยานเดี๋ยวค่อยดูทีหนึ่ง ส่วนยานสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้นะฮะ สอง red เจ็ด iron สิบ red สิบ blue สอง red สิบ iron เจ็ด red สอง red อ่ะก็จะเป็นประมาณนั้นนะฮะ กี่ iron นะเจ็ด iron สิบ red สาม blue เจ็ด iron เจ็ด iron สิบ red สาม blue เก้าสิบ สิบ red สาม blue โอเคยานนี้ใหญ่มากต้องถอยออกมาห่าง โอ้เป็นไงล่ะ ก็นี่ก็เป็นยานที่เจไดใช้ตะลุยอวกาศนะฮะด้านหลังจะเป็น อาร์ ทู ด้านหน้าเราก็จะขับนะฮะโอเค ในเมื่อเรารีวิวการสร้างเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะมีประมาณนี้นะฮะ สำหรับวิธีการสร้างก็เข้าไปหาดูได้ตามอันนี้เราจะมารีวิวตัวแรกก่อนเลย อาร์ ทู ดี ทู ที่การเข้าไปกดเข้าไปด้านในเลยนะฮะนี่เป็นประมาณนี้ ใช้เหาะได้นะฮะ นี่ แต่ชอบแบบกระตุกมาก ส่วนที่การตอนออกกดชิป ชิปฮะชิปชิปชิป เออนั่นแหละนี่นะคือบั๊กที่ผมบอก ตัวเราจะหายไปในชั่วขณะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมา อ่ะนี่ ต่อไป speeder ยานลำนี้นั่นเอง ยานที่ อ่าพวกโคลนใช้ขับไล่ล่านะฮะ ถามว่าทำอะไรได้ยิงได้ นี่ไงล่ะ คลิกขวาในการยิงนะ โหเอฟเฟกต์อลังมาก อ่ายิงได้เป็นไงแน่แน่สุดยอด แต่จะกระตุกนิดนึงนะฮะ โอเคต่อไปยานจมดิน ก็ยานลำนั้นนะฮะ ก็เหมือนเดิมเหมือนกันยิงได้เหมือนกัน ขับฮะขับ ขับไม่ได้อะ เราจะไปเอายานลำนู้นก็ได้ ไปเดี๋ยวขึ้นลำนี้กัน เดี๋ยวจะให้ดูนะว่ามัน ขึ้นได้ทุกลำ แต่ว่าวิธีการขึ้นก็ต้องขึ้นตรงควันขาวๆนะฮะ โอเคฮะ เอ เอไงล่ะ เอยิงได้ด้วย อืม ยิงยิง โอเค พอพอฮะ ลำสุดท้ายก็ลำนี้เลย วิธีการขึ้นเหมือนกัน ขวาที่เงานะฮะ นี่ก็จะขับประมาณนี้ ทำให้รู้สึกว่าเหมือนยานจมดินวะ ก็ยิงได้เหมือนกันนั่นแหละนะฮะ ยิงนะคลิกขวายิงนะ สุดยอด ไอ้อ่ะค่อยๆขึ้นละค่อยๆขึ้นละ อ่า นี่ขึ้นละขึ้นละ รู้สึกว่าเหมือนเขาทำโมเดลมาผิดนะหรือถูกวะ ทำไมกูเห็นด้านหลังเรือ หลังเครื่องบิน อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะ โอเคไป พอเลิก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  ลงสิครับ ลงสิ เออ ทุกอย่างก็จะมีอะไรนะ อ๋อ invisibility นะฮะ invisibility เป็นยาหายตัว เวลาขึ้นนะฮะ มันก็จะติดยาสถานะนะฮะ ก็มันไม่ได้เป็นบั๊กลืมมอง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสำหรับใครที่ชอบคอมแมนต์นี้ก็ลองไปหาเล่นได้นะฮะ นะ ตามใต้ description ที่ให้ไปเลย แล้วก็ต้องขอบคุณ Squad นะฮะ กดเข้าไปดูลิงก์ channel เขาได้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีฮะ